มาใหม่นะครับย่างสุก
ขุมเข้ามาแล้วนะครับอ้าวอ้าวทักทายด้วยเท้าหน้านะครับ
Hello?
เจ็บละ รอดมึงตาย <laughs> ฮาโลวีนมาแล้วนะครับ
มา
เข่านะครับลูกนี้นะครับ นะครับ
โอ้ย
นะครับ
ครับพี่ผมก็โดนแล้วครับพี่ผมกลัวแล้วครับพี่
นะครับ
โอ้ เดี๋ยวฝากก่อนลูกเดี๋ยวไปเล่นเนาะ
ตามกันจังเลย
มานั่งนี่มาเร็วๆ มาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามา เร็วๆ มาลุกมา เร็ว
เล่นตัวนะครับ
พี่อยากจะขอนะ โอ้
นวดแผนไทยนะครับ นวดฝ่าเท้านะครับ คือเอาฝ่าเท้านวดนะครับ <laughs> นะครับ
ตะวัน มันเล่นแรงมากเลยนะครับ
เกิดการต่อสู้ กันระหว่างพ่อลูกนะครับ
มานอนนี่เร็ว เร็วเร็ว มา โอ้
เกิดอาการซ้อมพ่อนะครับ
ดูนะครับ
คิดถึงมากรักกันมากนะครับ
บอกมาเลยนะฮะใคร มานอนเร็ว เปิดมาแล้วลูก โอ้ย นี่มาโอ้ มานอนตักเลยมาเอานี่ลง ดื้อ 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 ดื้อหัว หางหมด
ยกที่หนึ่งผ่านไปตอนนี้ยกที่สองนะครับ มวยปล้ำระหว่างคนกับช้างนะครับ ถอยออกมามุมนะครับเตรียมตัวพุ่งใส่ อ้าวพ่อรอด
พอรอดมึงตาย ไป นี่ leg lock นะครับล็อกเท้านะครับ โอเคนะครับพี่โค leg lock นะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ตะวันได้คู่ซ้อมใหม่นะครับ
ไม่ไหวแล้วลูก โอ้
อ๋อรักกันมากนะครับ
ดู ไปด้วยไป มาเล่นหรือว่ามาซ้อมเนี่ยฮะซ้อมมวยอ่ะลูก โอ้โห ไม่ไหวแล้ว
นะครับ
มา
ฮาโลวีนมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหเข่านะครับลูกนี้นะครับ ล็อกตัวล้มลงไปแล้วนะครับ
ดูนะ ตะวัน เบาได้เบาลูก
ทุ่มสุดตัวนะครับตะวัน
น่วมไปทั้งตัวแล้วครับตอนนี้ โอ้ย
มาครับยกที่3ครับตอนนี้เข้าสู่ยกที่3นะครับ นี่ครับ The Back Kick นะครับ
ผมก็โดนแล้วครับพี่ แล้วพี่
นี่เริ่มออกนอกสังเวียนแล้วนะครับ
พอแล้ว
อ๋อเหรอนี่
อู้ อู้ อู้
<laughs> เขากลัวเสือนะครับ <laughs> มันกลัวเสือวิ่งไปหาแม่เลย
ไปฟ้องแม่เลย ฟ้องแม่เลย เฮ้ย
มาใหม่แล้วครับ ย่างสุขุมเข้ามาแล้วนะครับอ้าวอ้าวทักทายด้วยเท้าหน้านะครับ เจ็บเหรออ้าวเดี๋ยวจัดให้ใหม่
มาถึงก็ถีบเลยนะ กลัวแล้วนะพี่อย่าพี่ นะพี่นะ พี่ผมขอแล้วพี่พอแล้วครับพี่นะผมกลัวแล้ว พี่
กลัวเหรอกลัวเหรอนี่นี่ นี่เอาเอา
พี่อย่าทำร้ายครับพี่ ทรัพย์สินของผมเองครับพี่ สวัสดีครับพี่ พี่นะ
นี่ โทษฐานไม่มาหานานนะครับ